สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบริการประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 กับดิฉันสุธีรการจิระอุดมสาโรธค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ขอเชิญชวนนักเรียนในระดับมัธยมและระดับมหาวิทยาลัย ประกวดภาพยนตร์สั้น ส่งเป็นคลิปวิดีโอ เรื่องการลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอาจเป็นรายบุคคล รายกลุ่ม หรืออื่นๆก็ได้นะคะ ทั้งนี้แต่ละโรงเรียนแต่ละมหาวิทยาลัยสามารถส่งได้ไม่จำกัดจำนวน ส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2557 ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ rtcog.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 027165721-22 ค่ะ มาต่อกันที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จัดโครงการคืนรอยยิ้มและความมั่นใจ ด้วยการรักษารากฟันแท้ให้แก่ผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสฟรีนะคะ ไม่รวมค่าใช้จ่ายในการบูรณะฟันภายหลังการรักษารากฟัน สอบถามรายละเอียดและเปิดรับสมัครลงทะเบียนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 5 โรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ถนนโยธีเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ dt.mahidol.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0840854997 และ 0837061098 ในวันและเวลาราชการค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานกันบ้างค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาโท สาขาบริหารสาธารณสุขรุ่นที่ 1 คัดเลือกโดยการสอบสัมภาษณ์ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2557 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023108928 0891159089 หรือทางเว็บไซต์ publichealth.ru.ac.th ค่ะ มาปิดท้ายกันที่วิทยาลัยกองทัพบกรับสมัครพยาบาลวิชาชีพ เพื่อคัดเลือกเข้ารับการอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 13 ตุลาถึง 4 ธันวาคม 2557 โดยสมัครด้วยตนเองได้ที่แผนกเตรียมการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ rtanc.ac.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547711 ต่อ 93557 โทรสารที่หมายเลขโทรศัพท์ 023547835 ในวันและเวลาราชการค่ะ และนี่ก็คือข่าวบริการทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ